บ้างคะพี่โอ
ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจขอบคุณทาง Nine Entertain ด้วยครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้โอนะครับ ก็เป็นรางวัลที่ เพราะว่ามันเป็นของทีมงานทุกๆคนของเรื่องคือเธอครับ เพราะว่าเป็นทีมเวิร์กแล้วก็กว่าเราจะมาถึงถ่ายจนจบเนี่ยครับ มันก็ทุกๆคนช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจมากๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆคนเลยครับ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพี่โอที่รับรางวัลนี้
แต่ครั้งที่แล้วมันก็นานแล้วฮะ
อ่า <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเรากับคำว่านักแสดงชายแห่งปีมันเติมเต็มในฐานะนักแสดงยังไงบ้าง
ครับผม โอ้โหมันเป็น มันเป็นกำลังใจมากๆครับสำหรับเรา เพราะว่า เอ่อ เราทำงานเราก็เต็มที่ครับ แล้วก็เราก็ดีใจที่ทุกๆคนเห็น แล้วก็คนดูได้เห็น แล้วก็ชื่นชอบกับทิ้งสิ่งที่เราทำไปครับ
กับรายชื่อผู้ที่เข้าชิงเยอะมากๆแล้วก็มากฝีมือทุกคนเหมือนกันตอนนั้นแอบแอบกดดันไหมคะ
ใช่ครับ ก็กดดันครับ ก็ ก็จริงๆก็ผมว่ามันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าแค่เข้าชิงผมว่ามันก็สุดๆแล้วครับ วันนี้โอก็ต้องขอบคุณด้วยครับที่ที่มอบรางวัลนี้ให้โอครับ
อืม บางคนอาจจะมองว่าพี่โอเล่นแบบว่าแต่น่ารักน่ารักแล้วแบบใสๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ก็คือการันตีว่าฝีมือพี่โอไม่ได้ธรรมดาอย่างที่ทุกคนคิดเหมือนกัน
ก็ผมว่าต้องขอบคุณผู้จัดด้วยครับ พี่แอนแล้วก็พี่แอลผู้กำกับด้วยครับ ที่เคี่ยวเข็นผมนะครับ ให้ผมได้ลองเปลี่ยน character ได้ลองเล่นอะไรใหม่ๆ
อืมค่ะอ่ะน้องคะฟรีนเบคกี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับขวัญใจมหาชนค่ะ
ค่ะ โอ้โฮเซอร์ไพรส์สุด
โอ้ โฮ เซอร์ไพรส์มากค่ะ
ๆค่ะ
คือไม่ ไม่คิดเลยว่าแบบจะเป็นคู่เราเพราะว่าพี่
ใช่ ค่ะ
ๆ ทุกคนที่อยู่ในเฟรมร่วมกัน ก็คือหนูก็
เก่ง มาก ๆ ค่ะ
พี่ได้แน่นอน พี่ได้แน่นอน
<chuckles>
พี่ได้แน่นอนเธอได้แน่นอน
แล้วตอนนี้ฟรีน เบคกี้ ก็คือ พี่ฟรีน ฮะ <chuckles>
จริงเปล่าเนี่ย แบบหนูแบบ ฮะ เราเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
มัน มันเซอ่ร์ไพรส์ มันตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ
ใช่ ก็ขอบคุณ Nine Entertain นะคะแล้วก็แฟน
ใช่
ๆ ทุกคนเลยนะคะที่สนับสนุนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการด้วยค่ะ
ใช่
ค่ะด้วยความที่รางวัลนี้เป็นรางวัลเดียวที่ผู้ชมมีสิทธิ์ในการตัดสิน
ค่ะ
รู้สึกยังไงกับตรงนี้บ้างคะ
โอ้ หนูต้องขอบคุณแฟน ๆ เนาะที่แบบรักแล้วก็ซัปพอร์ตพวกเราตลอดเลย
ใช่ค่ะ
แบบหนูเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทของแฟน ๆ ทุกคนเลยค่ะ
ใช่ คือเห็นถึงแบบทุกคนที่โหวตเข้ามาหรือทุกคนที่มาหาวันนี้
ทุกคนช่วยกัน
หรือบินมาหาวันนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบรับรู้ถึงความรักที่มีให้เราเลยค่ะ
คำว่าเป็นคนของประชาชนของมหาชนอย่างเงี้ยค่ะมันยิ่งใหญ่สำหรับฟรีนแล้วก็เบคกี้ยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ หนูว่ายิ่งใหญ่มากค่ะ คือตอนแรกหนูคิดว่าตัวเองเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็ก ๆ คนหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใน ในวงการด้วย แล้วก็ใน ใน ในสังคมด้วย ไม่ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าชีวิตจะได้มายืนอยู่จุดนี้
อืม
แล้วก็ได้รับรางวัลที่มีเกียรติมาก ๆ ขนาดนี้เลยค่ะ
อืมวันนี้แฟนๆมาเชียร์กันเยอะมากด้วยเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดีใจรู้สึก
ดีใจ
รู้สึกโชคดี่เนาะ
ใช
รู้สึกโชคดีที่มีพวกเขาอยู่ในชีวิต ณ ตอนนี้เลยค่ะ
ใช่ เราก็จะอยู่ข้างเขาตลอดไปนะคะ
อืม ค่ะ